โอ้ได้
ไม่ได้
ไม่ตาย
อย่าเลย
คุณเป็น ฮะ คุณเป็น
บอกแล้วเมื่อกี้ผมดูโชว์เมื่อกี้ผมได้รับแรงบันดาลใจใหม่ๆเยอะ
คุณเป็น นี่เตรียมเพลงมาคะที่รัก
เพลงอ๋อ อ่ะอีกเพลงหนึ่งอีกเพลงหนึ่ง
เตรียมเพลงมาคะ โอ้ครับ
เราอย่างที่บอกครับเพลงฝรั่งเราก็ไม่ค่อยได้เล่นนะครับก็
โอ้ครับ
ก็เลยเตรียม
เล่นเทียนหมีมี่ได้ไหมเพลงสากลเหมือนกัน
<laughs> เพลงฝรั่ง
ฟังฟังตั้งแต่เด็กๆอะ ใจนะนี่แหละได้เออ
อืม
ทุกเพลงตั้งเล่นจินได้ไหมเพลงสากลเหมือนกันไง
ไม่ไหว
ไม่ไหวเหรอเพลงอื่นก็ได้เอาเหลือจะเอาเรากลับมาที่พิทบูกันดีครับ บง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  เออได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว ถามวงก่อน
เออ อย่างนี้เลยนะ เคยไปดูโชว์ไหมพิทบูเนี่ย อย่างนี้เลยนะโอ้โหกระเพื่อมเลย
อะไรกับเพื่อน
เต้นไขมันอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ๋อ อืม
อ่ะมาแทนเตรียมอะไรเตรียมเพลงอะไรมาเตรียมเพลงอะไรมา
อ่ะมาเพลงนี้แล้วกัน เพลงเขาบอกขอเพลงสนุกๆหน่อยก็
โอ้
ไม่รู้ไม่ไม่แน่ใจคือหนังเนี่ยเป็นหนัง ยุค ยุคเก่าเหมือนกันนะอยากยุคเก่าไหมครับเพลงนี้
โอ้จ้า Notting Hill เหรอจ้า
ไม่ใช่
หรือว่า เรื่องอะไรจ้า
Con Air
คอนเนี่ย
<laughs> จะว่า หนัง หนังชื่อเดียวกับชื่อเพลง
โอ้
ใช่ไหมครับ
นั่นก็คือเรื่องเอ่ออะไรนะ อีอะไรฮะ ผลวิชัยคาวีใช่ไหมครับ
ใช่ ไม่ใช่
ชอบมากเลย
ไม่ใช่เพลงเพลงฝรั่ง
เรื่องนี้ดูตั้งแต่เด็กๆใช่ไหมตื่นมาทุกเช้าเสาร์อาทิตย์นะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่ชอบมากเลยนางสิบสอง ดูตลอดเลยอ่ะ แล้วไหนจะไกรทองอีกล่ะ นี่มันหนังแบบที่เราชอบทั้งนั้นเลยครับแทนเพลงประกอบมีไหมเพลงประกอบมีไหม
ไก่ทองอะ
หวนเจ้าพี่เอออะไรอย่างงี้ไหม
เพลงฝรั่งครับ
เพลงฝรั่ง
ใช่
เชื่อไหมตลกเงี้ยลืมเนื้อหมดแล้วนะ อ่ะมา
ไม่อันนี้คนคนคนละเพลงไม่ต้องอ่านคนละเพลง
คนละเพลงอ่ะโอเคมามา
อ่ะมา
เพลงอะไรครับมามามา
เพลงชื่อว่า That Thing You Do ครับ
ตินติน โอเคตินตินมา You doing that thing you do, breaking my heart into a million pieces, like you always do. And you don't need to be blue. You never even know about the heartache I've been going through. When I try and try to forget you, girl, but it's just so hard to do. Every time you doing that thing you do, I all the games you play, now never find a way to let you That you'll be mine someday, and we could be happy, can't you see? If you only let me be the one to hold you, keep you here with me. When I try and try to forget you, girl, but it's just so hard to do. Every time you do that thing you do, ทุกคนปรบมือ I don't last so long, but I know one thing for sure. It's the love I haven't got, but I just can't take it anymore. Cause we could be happy, can't you see? If you only let me be the one to hold you and keep you here with me. 'Cause it hurts me so when I see you go around with someone new. Every time you do that thing, I know you do that thing. Every time you do that thing you do. Wow!
ขอบคุณทุกคนครับ ขอบคุณครับ